เราสั่งอันไหนไป อ๋อ ใกล้มาก มันใกล้มาก หลังกินเสร็จ นี่นะญี่ปุ่นมันก็จะแยกขยะอย่างนี้ฮะเปแรกเลย
โพลีเอทิลีนเทเรฟทาเลต
อ่า
อ่าแน่นไหม
แม่นแม่น
แน่น
นี่ก็จะมีหลายๆร้านนี่ตามทางไปเรื่อยๆเลย ก็จะขายของ christmas กันนะคะ
และนั่นก็คือ tokyo ทาวเวอร์ที่เป็นสี christmas ใช่ไหม
เออ ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็จะเป็น tokyo คาวคาวเคอร์
Here comes Santa Claus, here comes Santa Claus, right down Santa Claus Lane.
Polar Bears Gift Shop
He doesn't care if you're rich or poor, he loves you just the same.
นี่พระเยซู
All God's children, that makes
อันนี้ก็
So fill your hearts with Christmas cheer, 'cause Santa
พระเยซูในรางหญ้า
Here comes Santa Claus, here comes Santa Claus, right down Santa Claus
นะคะ
เดียว
Lane. He'll come around when chimes ring out that it's
อะไร ปิดแค่นี้เหรอ
again. Peace on earth.
หลังจากนี้ก็น่าจะกลับบ้านเพราะว่าดึกแล้ว ก็ถ้าเกิดใครมีเวลานะคะ ช่วง christmas ก็มาเที่ยวกันได้นะคะ ที่ Christmas Market ชิบะอะไรนะมีอาหารก็จะเป็นพวกไส้กงไส้กรอกเบียร์แต่ว่าราคาก็จะรุนแรงหน่อย
โคเอน อืม
มาเอาบรรยากาศนะคะบ๊ายบายวันนี้ก็หมดแล้วลาไปก่อนเดี๋ยว ถ้าชอบก็กดไลค์ นะคะ แล้ว subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
Comes Santa Claus, here comes Santa Claus, right down Santa Claus Lane.
บ๊ายบาย
Vixen and Blitzen and all his reindeers pulling on the rein. Bells are ringing, children singing, all is merry and bright. Hang your stockings and say your prayers, 'cause Santa Claus comes tonight.